ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Genshin Impact วันนี้จะมาอยู่กันใน part ที่ สิบสี่ แล้วนะ น่าจะใช่ถ้านับไม่ผิดนะ คือประเด็น part ที่ สิบสี่ ผมรีบอ่านมากเลยก็เพราะว่า ผมเล่นหลายคนไม่ได้ ผมไม่น่าไปรับ quest หนึ่งเลยมันก็คือ quest ปีนหอคอยทั้งสามหอคอยเนี่ยเส้นทางของเซียนในหุบเขา คือผมไม่น่ารับ quest เลยคือแบบรับปุ๊บ ผมก็เล่น multiplayer ไม่ได้ quest มันจะอยู่ตรงนี้ ผมเลยต้องต้องรีบมาอัด เพื่อที่จะเล่น multiplayer ได้
るんだ、
โอเคเรามาถึงสถานที่กันแล้วนะ
旅人よ。失われた紙片が
ไขความลับ
僕たちを待っている。
ของหมู่บ้านแห่งนี้แหละ
ほっ、よいしょ。
ณตอนนี้ผมก็มาถึงสถานที่ quest แล้วเนี่ย มันให้เก็บปีซึมทั้งสามอันมาใส่ เพื่อปลดล็อก คือก่อนหน้านี้ผมไปคุยกับ ศิลาจารึกโบราณบนป้ายหลุมศพ เขาบอกว่าเส้นทางของเซียนในหุบเขา Tinqiu นั้นอ่ะ ช่างหนาวเหน็บ ฉันเนี่ยล้มตัวลงไปเหลือบเห็นซากปรักหักพังแห่งหนึ่งอ่ะ ถึงแม้จะเป็นสัญลักษณ์แห่งความแข็งแกร่งในสมัยก่อน แต่ก็ช่างน่าเศร้านะ เราไม่มีทางที่จะย้อนวัยกลับมาสวยงามแบบในอดีตนั้นได้แล้ว เราไม่มีวันที่จะย้อนกลับคืนมาได้ นั่นแหละ ข้อความก็ปรากฏไว้อย่างนี้ ซึ่งหอคอยแรกที่ผมจะปีนก็คือ หอคอยตรงกลาง เดี๋ยว บันทึก ของที่อาเจ๊ใหญ่ต้องการให้พวกเราไปนั้นน่าจะอยู่บนยอดนั่นนะ ถ้าเกิดเราจะขึ้นไปอ่ะ มันจะขึ้นไปยังไงกันนะ มันจะมีพวกพวกคนนึงอ่ะ บอกว่าบางทีอาจจะมีขุมทรัพย์อยู่ข้างในก็ได้ แต่พอมองเห็นกลไกอะไรอยู่บ้างแล้ว แต่ว่าจะไปถึงขุมทรัพย์นั่นได้อย่างไรกัน คงไม่ใช่ว่าจะต้องวิ่งไม่ถึงยอด นั่นอ่ะ ภายในเวลาที่กำหนดถึงจะได้เจอขุมทรัพย์หรอกนะ สรุปก็คือรีบเอาของที่อาเจ๊ใหญ่ต้องการแล้วก็ไปจากที่นี่กันเถอะ มาดูว่าฉันคิดเองหรือเปล่า ทำไมรู้สึกว่าเหมือนมีคนคอยจ้องอยู่เลย น่าจะหมายถึงกลไกอันนี้สินะ ท้าทาย ไปรับชิ้นส่วน
一緒に遊ぼうよ。
ภายในหกสิบวิ
一緒に遊ぼうよ。
เฮ้ย แต่ว่า มันสามารถขึ้นข้างหลังได้ไหม ไม่ได้ ได้ตรงนี้สินะ ลง เวนติลงก่อน
ここだよ。やっほ
แล้วก็ชั้นนี้ไปไหนต่อ นี่สินะ เอ้ย เอามาสิ นั่นแหละ แต่ว่า เมื่อกี้อ่ะมันมีกล่องให้เปิดนี่นา เนี่ยอยู่แถวๆนี้จริงด้วย แล้วจะเปิดกล่องไงอ่ะ
よいしょ。
เออของอยู่ข้างนอกเหรอ ผมก็ต้องไปเอาข้างนอกสินะ ไป เนี่ยมีดันมีกล่องซ่อนอยู่ตรงเนี้ย เฉยเลย แล้วขั้นต่อไปผมก็จะไปทางซ้ายนะ ทางซ้ายมือก็คือหอคอยหอคอยอันนี้ อันนี้เต็มไปแล้วเต็มไปด้วยร่องรอย ปริศนานี่มันบ้าอะไรกัน มันแปลกจริงๆเลย อาเจ๊ใหญ่เนี่ยก็ไม่มาดูด้วยตัวเองสักหน่อย มีแค่ฉันคนเดียวเนี่ย เมื่อไหร่มันจะแก้ได้ล่ะ เอาซะฉันเนี่ย จะเก็บเอาไปฝันเลยนะ แถมในฝันเนี่ยยังมีชายแก่คนนึง ยืนฉีกยิ้มอยู่ข้างๆ แล้วก็เล่นให้ฉันแก้ปริศนาอยู่ได้ เอ๊ะ ไม่ใช่สิ ในฝันนะ ชายแก่หรือว่าหญิงสาวกันนะ ทำไมฉันถึงนึกไม่ออกกันล่ะเนี่ย ช่างเหอะ ฉันดูที่นี่สักสองสามวันแล้วก็ ถ้าเกิดคิดอะไรไม่ออกจริงๆ ก็คงได้แต่ขออาเจ๊ใหญ่เปลี่ยนคนมาแทนละนะ ต้องเอาไม้ขีดไฟมา เอมเบอร์ครับ ถ้าเกิดเรายิงอันนี้อ้อ ติดสามอัน แล้วถ้าเกิดเรายิงอันนี้ เอ้า อะไรครับเนี่ย ก็ง่ายๆนี่ ก็ไม่ได้ยาก หรือจะหมายถึงข้างบนกัน อันแน่ หนึ่ง ติดนี่ สอง ติดนี่ สาม ไอ้ย่า แม่งยากจะจัดเลยแป๊บนึง ถ้ายิงมาตรงนี้ ไม่ได้สิ ถ้าเกิดยิงอันนี้ แปลว่าต้องยิงตรงนี้ เพราะ ยิงนี่มาแล้วก็ ยิงตรงนี้ แปลว่าผมยิงผิดอัน อ่ะลองอันนี้ดู แล้วก็ลองยิงอันนี้ อ๋อ แม่งโอ้ติดอันเดียวบ้าเอ้ยเวรกรรม เดี๋ยว เอ้ยนี่ไงได้แล้ว ก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่นา puzzle ไม่น่าปวดหัวเท่าไหร่ อันนี้เหรอ ยิงตุ้ม ตุ้ม มีรอบทิศทางแฮะ มีตรงนี้อีก โอเคปลดล็อกได้แล้ว หยิบทองคำนี่มันอะไรกันแล้วหนังสือนี่อ่านไม่ได้ใช่ไหม หยิบหรูหราใบนี้มัน บ้าเอ้ยไม่มี artifact สีดาวเศร้าใจนะเนี่ย ก็ ดวงดาวดวงที่สอง ถือว่าไม่ยากนะไม่ยาก puzzle เนี่ย ลับสมองดี แต่ว่า แล้วก็จะเหลือหอคอยอันสุดท้าย แต่อย่าเพิ่งไปใส่นะขอเดินอ้อมก่อน อ้ายังไม่ใส่อ่ะบ้าเอ้ย งอแงได้ไหม ไหนดูสิ อาเจ๊ใหญ่บอกว่าของแค่เนี้ยต้องจัดการ monster ให้หมดให้ราบเลยนะเธอก็จะได้ของที่เธอต้องการมาไว้ในมือ แต่ว่า monster ในเนี้ยมันเยอะเกินไปจัดการมันไปหนึ่งตัวก็โผล่มาอีกตัวนึงไม่หมดไม่สิ้นสักที มีหนำซ้ำพรรคพวกของเราเนี่ยเข้าไปแล้วก็กลับออกมาทำตัวแปลกๆเอาแต่บอกว่า monster พวกนั้นอ่ะให้ตามเขามาแต่ดูรอบๆเนี่ยก็ไม่เห็นมีอะไรเลย ส่วนคนที่อยู่ข้างในนั่นน่ะ เขาก็บอกว่าให้พวกเรารีบหนีไปบอกว่าราชามังกรจะออกมาอะไรก็ไม่รู้นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน ที่นี่มันแปลกเกินไปแล้วยังไงก็ไปรายงานให้อาเจ๊ใหญ่ก่อนแล้วกันไม่ว่าอย่างไงก็ตามให้ทุกคนออกที่นี่ก่อนนะ น่ากลัวแฮะ ยิงไปหนึ่งงอกสอง มา อย่า อ๋อนี่ป่ะ อะไรอ่ะ
ここだよ。
อ๋อให้ทำลายไอ้นี่ป่ะแน่เลยแต่ว่า ผมไม่มีดาบทำลายครับเนี่ย เวรครับ มาดิมาวางตุ๊กตาหมียิงอ่ะโอ้ยจะทำลายนี่ จะทำลายนี่นั่นแหละทำลายหินนี่นั่นแหละ แล้วก็ แกตายซะ แกด้วย นั่นแหละ การท้าทายเสร็จสิ้น ไม่ยากไม่ยาก แล้วก็เสียงเพลง monster นี่มันอะไรกันเวรกรรมแล้ว monster พวกนี้มัน ข้าไม่ชอบจริงๆข้าไม่ได้เอา จูดี้เบียวมาแล้ว จะทันไหมเนี่ย นั่นแหละคือปัญหาของผม เฮ้ยต้องทันแหละเชื่อผม นักผจญภัยมันดังหินผา สำเร็จ achievement อะไรกันนะ สำเร็จการท้าทายการกำจัดเวลา ยี่สิบ ครั้ง อย่างนี้นี่เอง แล้วชั้นนี้ก็เคลียร์แล้วไปชั้นต่อไปกัน น่าจะเป็นชั้นสุดท้ายแล้วนะนะ อยู่ตรงนี้เอ้ไม่ดิอะไรสักอย่างนี่แหละมา ขวาง นกฟีนิกซ์แล้วก็นั่นแหละเอ้ยทำไมกัน แกแกต้องตายซะ เราเนี่ยตายเป็นติ แกนะแกพวกแก อุ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวกัน เวนติฉัน ไม่ใช่ตัวนี้ไปเลขสี่นั่นแหละมา ผมนี่เกลียดไอตัวธาตุน้ำสุดจริงเลย มันทำให้ผมแข็งตลอดเลยพวกแกเนี่ย นี่เนี่ยจับทุ่มเป็นไงล่ะตายไปซะ พวกอบิสแก ธาตุน้ำเราไม่ชอบนะธาตุน้ำกับน้ำแข็งมาพร้อมกันเนี่ยไม่ชอบนะเอาไปเลยปะ เหลือแปดวิชิบหายแล้วชิบหายแล้ว หายแล้ว ต้องทันต้องทันนั่นแหละโอเวอร์โหลดไปโอเคทันอยู่ ว้ารอดตาย ไอเราก็นึกว่าจะไม่ทันซะอีก และนี่ก็คือปิซึมมันสุดท้าย ไม่มีกล่องหรูหราให้เลยเหรอ และในที่สุดเราก็แค่ไขปริศนานี้ได้แล้ว แผ่นหินนี้เขาจะบอกอะไรกับเรากันนะ ฮ่าฮ่าฮ่าใจใหญ่พูดไว้ไม่มีผิดแค่ทิ้งเบาะแสไว้ที่หน้าประตูก็จะมีพวกพวกออกมาพวกเราลุยจัดการเจ้านี่ซะ โหพวกนี้สินะคือลูกน้อง แกที่ดอกเหรียญนี่เองนี่ต้องเจอ อันติพวกเรา พวกแกต้องตาย เอ้ยอันติไม่นะเวนติอย่าโดนพวกมันตีได้นะ ใช้อันติไปเลย ตึง นี่เนี่ยทุ่มใส่หัวไปเลย นี่แน่เอาไปกิน หาเสร็จตา
熱々でしょ。
เคย เคยเจอปะล่ะ เอ้าเมงกามข่มจิงหนิงไม่ได้ ก็ของ drop ยังเก็บไม่ครบอ่ะฮะ ต้องเอาไปพัฒนาตัวละครของเรา อุ้ย กล่องสามชิ้น แพ็กสี่ดาว นี่ด้วย เอ้ย ไม่ได้อ่านแผนศิลาบ้าเอ้ย จะเก็บของ ก็ quest ก็เสร็จแล้ว ทีนี้ผมจะได้เล่น multiplayer ได้แล้วสินะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะ บ๊ายบาย